สวัสดีครับ ผมแก๊ปจากร้านดาววิถีประดับยนต์นครปฐมนะครับ วันนี้จะพามาชมจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ในรถ Folk caravelle นะครับ ตัวนี้ได้เลือกจอ Android ตัวท็อปสุดนะครับ ของ Data System Ram แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ พร้อมออปชันนะครับ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพามาชมการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามา test เรื่อง speed ความเร็วกันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น Ram แปด นะครับ นี่เข้าแอปทีวีนะครับ จะเป็นแอปที่ใช้ในการดูทีวีออนไลน์นะฮะ นี่แตะปุ๊บมาเลยนะครับ ภาพคมชัดมากนะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนช่องนะครับ โอ้แตะปุ๊บมาเลยนะครับ ไม่ต้องรอเลยตัวนี้แรมแปดนะครับ เร็วมากนะครับ นี่คือทีวีออนไลน์นะครับ ที่เราลงที่ร้านลงมาให้พร้อมใช้งานนะครับ ตัว YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ นี่ใช้เน็ตจากมือถือนะครับ ไม่ได้ใช้ Wi-Fi บ้านนะครับ ดูการโหลดนะครับ รวดเร็วทันใจนะครับ
จี เอ็ม เอ็ม Grammy
แตะปุ๊บเล่นเลยนะครับ แตะปุ๊บเล่นเลยนะครับ นี่นะครับ เราไปดู Google Map นะครับ Google Map ตัวไหนแรมช้าๆนะครับนี่เปิดปุ๊บมาเลยนะครับ นำทางไปสยามพารากอน ใช้คำสั่งเสียงนะครับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามถนนหมายเลข
โอ้เร็วมากครับ
สามสองหนึ่งเข้าสู่จันทรคามพิทักษ์
ไม่ถึงสองวินาทีนะครับ จากคำสั่งเสียงสามารถ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะทำสองหน้าจอก็ได้อยู่แล้วนะครับ มาตรฐาน เดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องรอบคันนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องรอบคันระบบสามร้อยหกสิบนะครับ อ่า นี่เดี๋ยวผมจะลอง เข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่เข้าเกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้ใส่กล่อง แคนบัส ตัวรถมี แคนบัส เลี้ยวตามพวงมาลัยได้นะครับ ดูเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยได้ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นมุม Bird Eye View นะครับ อ่า ด้านขวาก็จะเป็นภาพจากกล้องถอย นี่ทำสามารถทำให้เราถอยเข้าจอดได้อย่างแม่นยำมากนะครับ จะเห็นมุม Bird Eye View ด้านบนนะครับ แล้วก็ ด้านด้านขวานะครับ สังเกตบริเวณรอบๆนะครับ ตัวนี้เรา calibrate เส้นตรงเป๊ะเลยนะครับ อ่า เรามาดูตัวนี้ สมมติเราเดินหน้านะครับ ผมจะกดตรงนี้ให้ดู เราเดินหน้าปั๊บนี่ตรงนี้มีเสา เราจะสามารถเห็นมุมเสาได้เลยว่าเราสามารถเล็ง มุมรถเราได้เลยนะครับ ว่าเสาจะพ้นหรือไม่พ้นนะครับ นี่ ดูมุมนี้นะฮะ อ่า นี่รถด้านขวา นะครับ นะครับ ก็สามารถเล็ง รอบรถ รอบทิศทางได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวกล้องนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนมุมได้นะครับ สมมติมุมกล้องหน้านะครับ นี่เราสามารถเลือกมุมจะดูมุมบนมุมบนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ดูรูปเป็นแบบสามมิติอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่ากล้องหลังก็เหมือนกันนะครับ นี่จะดูเป็นแบบสามมิติก็ได้นะครับ สามารถกดเลือกเปลี่ยนมุมมองได้นะครับ กล้องข้าง นี่ ครับกล้องข้างกล้องซ้าย ข้างซ้ายขวาเปลี่ยนมุมมองได้หมดนะครับ แล้วก็เวลาสตาร์ทรถขึ้นมานะครับ ตัวรถจะสแกนระบบ ทรี ดี นะครับ ระบบ สาม มิติรอบคันก่อนว่ามี วัตถุอะไรมาอยู่ข้างๆรอบรถเราหรือเปล่านะครับนี่ นะครับ แล้วก็ตัวสังเกตจุดแดงๆตัวนี้นะครับ เวลาเราขับอยู่เนี่ยตัวกล้องเนี่ยบันทึกตลอดเวลาเลยนะครับสี่ตัวรอบคันเลยไม่ต้องไปติดกล้องบันทึกหน้าหลังเพิ่มแล้วนะครับ เราสามารถกดดูย้อนหลังนะครับ ได้เลยตรงนี้จากหน้าจอได้เลยนะครับ นี่เราก็จะเห็นสี่ทั้งสี่มุมเลยนะครับนี่มุมซ้ายมุมขวาใครมาเฉี่ยวชนข้างๆเรา นะครับ ได้เห็นหมดบันทึกรอบคันนะครับ ท่านใดนะครับสนใจติดตั้งจอ Android นะครับ ตรงรุ่นพร้อมกล้องรอบคันก็สอบถามกันได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แก๊ปดาววิถีประดับยนต์นครปฐมครับ